ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีโอกาสได้มาที่คลองมะเดื่อนะครับ ที่นครนายก ซึ่งที่นี่ก็ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ บรรยากาศก็ตามนี้เลยครับ เนี่ยเป็นแบบซุ้มให้นั่ง
ดึมดึม
แล้วก็เรามาเช้านะครับ แล้วก็เลือกเป็นที่แรกเลย
แม่ไม้ ที่นี่เอาโดรนบินถ่ายรูปได้ไหมพี่ ได้ใช่ไหมอืมครับ สวย
ครับและสำหรับคลิปโดรนนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะ แล้วก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เราก็พาเดินดูสถานที่ตรงนี้แบบชิวๆกันไปนะครับ ในลักษณะน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบสองสายนะครับ ด้านบน กับด้านล่างนะ ด้านบนก็เด็กเล่นได้นะ
อืมครับ
ว่ายน้ำแห้ง
ดูน้ำเยอะ
นะ
ดูน้ำเยอะ
ว่ายน้ำแห้งเลย
อ๋อ อันนี้น้ำน้ำธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ธรรมชาติธรรมชาติ
มาจากน้ำตก
เขา
อ๋อ
ถ้าด้านโน้นก็เป็นน้ำจะไม่แรง
อ๋อ ก็คือไปได้ถึงตรงเลยสะพานไปเลยเหรอครับ
เลยสะพานไปอีก
ก็คือเป็นแอ่ง แอ่ง
น้ำจะไม่พอดีมัน จังหวะไอ้นี่ลาดชันกว่าไงมันไม่เกิดไม่เกิดน้ำ
อืม โอ้ตรงนี้เด็กเล่นสบายเลย นี่ตรงนี้เด็กเล่นสบายเลย ใช่ไหม ระวังลื่น ระวังลื่น ลงไปเปียกเลยนะ อ่า ชิงช้า
โซนฝั่งตรงนี้ผมว่าเหมาะสำหรับเด็กมากๆเลยนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลไม่แรงแล้ว ด้านล่างก็พื้นจะเป็นทรายนะ มันก็จะไม่เจ็บเท้า
โอ้
เนี่ยมีชิงช้าให้เรานั่งเล่นเลยนะครับ นี่
ขึ้นไปดูข้างบนครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดูนะครับ ตรงนี้วิวข้างบนก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้สวยงามเลยนะ ข้ามไปฝั่งนู้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นลานกลางเต็นท์แต่ตอนนี้ฝนมันตกเยอะแล้วก็ หญ้าค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะ มองไปไม่มีเต็นท์กลางนะครับ หรือไม่แน่เขาอาจจะยกเลิกกางเต็นท์ไปแล้วก็ได้นะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าหนาว เพราะว่าตอนนี้มันเปียกไปหมดนะครับ
มีสายไฟ สองเส้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองบินโดรนนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นเป็นแอ่ง มากันแล้วครับ ครอบครัวสุขสันต์ มดค่อนข้างที่จะเยอะนะ มดกัดเจ็บด้วย ก็เมื่อคืนเขาบอกฝนตก เล่นได้หรือเปล่าเด็กอ่ะ อืม ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำสวยงามเลย
เราทำการจองซุ้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ที่นั่งแล้ว เพราะว่าเรามาแต่เช้าเลยแล้วเนี่ย เวลามันยังเช้าอยู่นะ น้ำมันอาจจะเย็นเนี่ยหากิจกรรมอะไรทำดีกว่านะครับ ก็สังเกตว่าที่นี่ก็จะมีการขับรถ ATV ด้วยนะครับ นี่เราก็มาจองค่ารถ ATV กันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ATV ที่นั่นมันจะเป็นยังไง
ป๊าป๊าไปกับแม่กับ
ตกลงสรุปได้ยัง
แล้วป๊าป๊าจะได้
มาแล้วครับ
ขอเหรียญห้า
เซตแรก ของ ATV โอ้มีคนนำด้วย ว้าว
ATV ที่นี่รู้สึกจะมีสองเจ้านะครับ แล้วก็จะมีคนนำทางไปนะครับ เวลาออกนี่ก็คือออกไปเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ คันเลยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ก็ขับเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ย บางคน บางคนก็อาจจะกลัวนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันขับได้ช้านะครับ เพราะว่ารถมันเยอะนี่แหละ
รถ คันเล็กเนี่ย ชิวๆ เอ๊ะ คนละคันคนละคันนะงั้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อัน นี่ไง สามเนี่ย Yeah. ก็เดี๋ยวเขาสอน
ใช้แค่เบรกข้างซ้ายข้างเดียวนะครับผม เบรกข้างซ้ายคันเร่งนิ้วโป้งมือข้างขวาใช้แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่ บางจังหวะน้ำแรงค่อยๆลงครับผมห้ามระเบิดน้ำครับพี่ เปิดกุญแจเข้าขวาทีครับผม กุญแจเข้าขวาเปิดหนึ่งที เบรกข้างซ้ายกดปุ่มสีส้มเป็นสีเหลืองซ้ายมือครับผม
แจเข่าขวา กุญแจกุญแจตรงเข่าขวา <laughs> กำเบรกครับกดกำด้วย อ๋อ ไปแล้ว
นี่แหละครับออกกันไปอีกหนึ่งชุดนะครับทีละชุดทีละชุดนะผมไม่แน่ใจว่าระยะทางมันไกลแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ขับเรียงๆกันไปเนี่ยจะมีชุดที่เขากำลังเข้าไปเปลี่ยนชุดใหม่มานะครับเนี่ยก็จะสวนกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็น ออกไป ทีละสองชุดนะครับ นี่ ระหว่างทางนะครับก็จะเป็นทางธรรมชาตินะครับเนี่ยมีลำธารอยู่ด้านข้างๆให้เราเห็นนะครับพอชมวิวไปด้วยขับรถไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีการลงน้ำนะครับขับไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับน่าตื่นเต้นนะครับสำหรับเด็กๆเนี่ย น้ำก็วันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะครับนี่แล้วก็ข้อห้ามของการขับ ATV ที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งกันตอนก่อนที่จะออกนะครับห้ามระเบิดน้ำนะครับก็หมายความว่าเวลาลงน้ำเนี่ยห้าม ลงไปด้วยความเร็วนะครับก็ค่อยๆลงนะครับ นี่ ขับกันไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็จะมีแอ่งน้ำนะครับสลับกันไปมานะให้เราได้ ชื่นชมกับธรรมชาติรอบๆนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่า เนี่ยมันไม่อันตรายนะครับเพราะขับได้ ค่อนข้างที่จะช้านะครับถึงแม้ว่าทางมันจะวิบากแล้วก็มีขี้โคลนมีก้อนกรวดนะครับแต่รถ ATV ก็ไปสบายอยู่แล้วเนาะ นี่ทางก็ค่อนข้างจะเรียบนะนี่วิวข้างทางมีลำธารให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเส้นทางเนี้ย อืม รอบหนึ่งผมว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ เกิน สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะน่าจะครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ เขาก็จะมีทางมาให้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศก็ชุ่มชื้นมากเขียวขจีเลยนะครับต้นไม้เนี่ย รถที่เขาให้บริการของเรามานะครับเขาแจ้งไว้ว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่ว่า ผมลองกดดูแล้วก็ เหมือนจะเป็นเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับณจุดตรงนี้นะครับ ผมได้รับแจ้งมาว่าเราไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะเพราะว่า ข้างหน้าน้ำเยอะนะครับการลุยน้ำเข้าไปเนี่ย มันค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็มีก่อนหน้านี้นะครับ มีรถ รถ ATV โดนพัดไปสองคันแล้วนะครับก็คือลุยน้ำไปไม่ไหวนะครับ เนี่ย แต่ก็น้ำเยอะจริงๆนะครับเลยทำให้ การขับรอบนี้ของเรานะครับ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ ต้องเลี้ยวรถกลับมานะครับ น่าจะเป็นทางด้านขวามือนะ ลัดเลาะไปอ่ะ มีเพื่อนเคยขับแล้วนะครับ ผมบอกว่าไปอีกไกลเลยนะครับ เอ่อ ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ทำไงได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เราก็ต้องวกกลับ นี่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเยอะจริงๆเลย แล้วก็ลุยกันต่อนะครับ เนี่ยครับ จะมีน้ำแบบนี้นะครับ ให้สนุกสนานกันเลยนะครับ บางคนก็อาจจะกลัวนะครับว่ารถ ATV เนี่ยมันจะแบบมีฝุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สกปรกหรือเปล่า แต่ที่นี่ไม่มีแน่นอนนะครับ ทำความเร็วได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่ารถมันเยอะมากๆนะครับ อาจสายลุยเนี่ยอาจจะต้องไปแบบสไตล์แบบขับแบบชิลๆ สนามที่ลุยฝุ่นรถแรงๆหน่อยนะ นี่ ส่วนใหญ่ก็จะมาเลอะขี้โคลนนะครับ กลับมาก็ต้องล้างนะ
แต่ว่าเหมือนมันให้มาแต่เกียร์หนึ่งนั่นนะเร่งเท่าไหร่ก็จะแบบอยู่แค่นั้นนะ
โอเคครับ กิจกรรม ATV ของเราก็จบลงนะครับ เนี่ยเดินไปใกล้ๆเองนะครับ ขับ ATV เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสวนดาราเลยนะครับ เราก็เดินกลับมาที่ซุ้มนั่งเล่นน้ำของเราเนี่ยครับ ทางเข้าก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอ้โห เลอะตัวจาก ATV มาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ จัดไปครับในส่วนโซนพื้นที่ที่ผมเลือกซุ้มแรกนะครับ เพราะว่ามันจะมีตรงน้ำตกตรงนี้แหละ ที่มันเหมือนเป็นน้ำตกส่วนตัวเลยนะครับ ก็เราสามารถที่จะนั่งแช่น้ำแล้วก็ให้น้ำตกไหลผ่านไปได้เนี่ย ตรงมุมนี้แหละครับ อ่า ค่อนข้างที่จะชิลแล้วก็น้ำก็โอเคมากๆเลยนะ แต่ว่า อ่า สไตล์ของคลองมะเดื่อหรือว่าที่สวนดาราเนี่ย พื้นมันจะเป็นก้อนหินนะครับก้อนเล็กๆที่
พาหินไป
ที่มันกลิ้งไหลได้นะ เราก็จะเจ็บตูดหน่อยนะครับ เวลาที่น้ำไหลแล้วก็ไหลไปตามน้ำอย่างนี้นะครับ
ข้ามไปเลย
เนี่ยก็จะเจ็บตูดเจ็บขานะครับ โอ้โห มันก็
เพราะว่า
ลองดูครับ ว่าบางคนก็อาจจะไป
ตรงตรงน้ำตกอ่ะไม่เจ็บนะ
นั่ง อยู่เฉยๆครับ
ไอ้นี่นั่งได้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องปล่อยให้ไหลตามน้ำก็ได้ครับ หรือหาห่วงยางแล้วก็ชูชีพมานะครับ ปล่อยให้ลอยก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันเกาะไม่ค่อยจะอยู่นะครับ พื้นที่ด้านล่างมันเป็นก้อนหินมันกลิ้งไปเรื่อยนะครับ
ลงไปอ่ะ และแค่นี้ก็ยังอยู่เลย
นี่แหละครับ สักพักก็เลยลองย้าย location มาดูนะครับ ตรงปลายน้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่า อ่า มันค่อนข้างที่จะ เรียบแล้วก็น้ำก็ประมาณเอวนะครับ พื้นตรงนี้จะเป็นทรายนะ เดินได้ก็จะไม่เจ็บเท้านะครับ ก็เล่นได้สบายเลย น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็ปลอดภัย แต่ว่าเด็กเล็กก็ต้องระวังหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีลำธารเล็กๆอยู่ซ้ายมือนะครับ ให้เด็กเล็กก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ หลังจากเล่นน้ำกันอย่างสมใจแล้วนะครับ ชุ่มชื่นมากนะครับ เย็นแล้วครับ แล้วก็เราก็มาเติมพลังด้วย ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านชาบูนะครับ ที่เนี่ยชื่อว่าบ้านสวนอบอวลรักนะครับ
เขากำลังรีวิว
ที่บ้านนาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี
ดูเหมือนรถเยอะ
ชาบูขายแล้วก็มีคาเฟ่นะครับแล้วก็มีรีสอร์ทนะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นคนเข้าไปนอนในรีสอร์ทก็ได้นะ
ชาบูที่นี่นะครับ ผมยังไม่เคยรับประทานเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าจะมีสาขาอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะ
อ๋อ
บรรยากาศที่นี่นะครับ
คาเฟ่
ถ้าเห็นตรงโคลนตรงนี้น่าจะเป็นทุ่งนานะครับ ถ้ามีปลูกข้าวเนี่ยสวยงามมากจริงๆ
เอาเลย
แล้วก็จะมีอาคารเป็นอาคารกระจกนะครับ คู่กันอย่างเงี้ย สองอันอาคารนี้ก็คือมีคาเฟ่กับชั้นบนก็จะเป็น
อ๋อมันเป็น ร้านสุกี้หมูกระทะนี่
โต๊ะนะครับ สำหรับรับประทานชาบูนะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย คนก็มาเรื่อยๆนะ วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วย ก็จะมีสะพานเดินจากส่วนของรีสอร์ทนะครับ เชื่อมต่อกันมายังส่วนของโซนคาเฟ่นะ ตรงเนี้ย มันดูชิลๆดีนะครับ แล้วก็วันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกด้วยนะ
ฝั่งนู้น อ๋อ ว่าง นี่ฝั่งขึ้นนี่ อ่าอยากขึ้นนี่ก็ได้
อ่า ขึ้นมาด้านบนนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีขึ้นไปอีกนะ นี่ครับ เป็นเพราะด้วยอาคารที่เป็นตัวกระจกนะครับ แล้วก็รอบๆร้านเนี่ยมันโล่งนะ เราก็เห็นไปจนถึงนู่นแหละครับ เขา โอ้โห เห็นอะไรทุ่งนา ถ้าเกิดปลูกนะครับ โอ้ สวยงามเลย เสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเราสามารถที่จะลงไปเก็บผักได้นะ ซึ่งเราก็ไปแจ้งโต๊ะครับที่เคาน์เตอร์ข้างล่างนะครับ เขาก็จะให้ตะกร้าเก็บผักแล้วก็กรรไกรมานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ โซนสวนผัก ตอนแรกผมเข้าใจว่าด้านไหนน่าจะเป็นรีสอร์ทนะ อ๋อ แต่ว่า พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือโซนปลูกผักแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะ แต่ไม่ได้เลี้ยงกินนะครับ เอาไข่นี่แหละครับ ไข่ออร์แกนิกนะครับ มาใช้นะครับในการทำชาบูของเรานะครับ นี่มีปลูกผักส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าจะเป็นผักสมุนไพรนะครับ เงี้ยใบชะมวง รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ก็จะมี
เออ
เจ้าหน้าที่นะครับก็กำลังปลูกแล้วก็กำลังอธิบายว่าผักถ้าใครไม่รู้จักนะครับ
ไหนกินแล้วได้สักต้นยังไง
ก็ สอบถามพี่เขาได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าจะมีกรงของไก่นะที่คอยตามคนอยู่ผมก็สงสัยว่าเฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
เขารออะไรนะครับอ๋อก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไก่ตรงนี้เขาชอบกิน ผักผักที่ปลูกไว้นะครับคนก็เลยเอามาให้นะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับจะรู้เลยนะครับว่ามีคนกำลังให้เนี่ยเขาก็จะเดินตามแล้วก็จิกนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขากินจริงจังหรือเปล่าหรือว่ามีอาหารอื่นที่ให้กินอยู่แล้วนะครับแต่ดูเขาหิวตลอดเวลาเนี่ยนะครับก็คือถ้ารู้ว่ามือถือผักมาเนี่ยก็คือจะตามเลยนะครับจะตามคนตลอดเลยครับ นี่อิ่มสุขก็ ให้ใหญ่นะครับ พี่ไก่นะครับ แต่ก็ดูมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไก่เดินใน รางนะครับ มันก็จะปลอดภัยนะคะต่อสัตว์ข้างนอกนะ นี่บรรยากาศก็ ดีนะครับที่เนี่ย ดูร่มรื่นนะครับแล้วก็มีผักหลายชนิดเลยทีเดียวเราก็ได้ผักมาตะกร้าใหญ่เลย นี่ตรงนี้มีโซนให้ เราล้างมือหลังจากเก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เราก็เตรียมตัวนะครับอาหารน่าจะมาแล้วล่ะ ผักที่เราได้นะครับเขาก็จะล้างให้นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะล้างนานมากเลยทีเดียวนะครับน่าจะหลายขั้นตอนเพราะว่าเขาก็กลัวว่าเรารับประทานแล้วจะมีพวกแมลงหรือว่าพวกดินพวกอะไรติดนะครับล้างสะอาดมากๆเลย แล้วก็มีดอกไม้มาให้วางไว้บนผักด้วยเดี๋ยวจะมี ให้ดูภาพนะครับตอนสุดท้ายเนี่ย สำหรับคาเฟ่ที่นี่นะครับก็มีเมนูน้ำให้เลือกเยอะแยะจริงๆนะครับแต่ว่าที่เห็นเน้นๆก็คือชานะครับเป็นชาสมุนไพรมีหลายชนิดมากๆเลยนะครับแล้วก็ชาบูนะครับมีให้เลือกนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะมีให้ ห้าน้ำนะ ที่สามารถที่จะลงได้ในโต๊ะเดียวนะครับแต่ว่าผมเอาแบบเป็นสอง สามชนิดก็พอเพราะว่าน้ำมันเยอะมากๆเลยนะครับและแค่น้ำสามชนิดนี้นะครับก็โคตรอร่อยเลยนะครับเป็น
ใช่
น้ำต้มยำแล้วก็เป็นน้ำซุปดำนะครับก็คือเป็นเป็นต้มกลิ่นปลาแห้งนะครับและที่ทีเด็ดนะครับนี่คือส้มตำนะครับหลวงพระบางนะครับซึ่งมีปลาร้า
ไก่ ไก่ที่นี่กินผักออร์แกนิก อ๋อที่นี่เป็นกุ้ง ไม่ใช่ปลาล้าง ข้าวต้ม
ที่หอมมากๆเลยนะทุกคนติดใจกับเมนูส้มตำนี้มากๆและ
แต่ว่า มัน น้ำมันแบบ
กินเปล่าๆนี่
เน้นข้นเลยอ่ะ
มันเหมือนขัดขาดอะไรนะครับต้องสั่งข้าวเหนียวมาแต่
แบบข้นเลยอ่ะต้องเอาแบบจิ้มอะไรสักอย่าง
ร้านข้าวเหนียวไม่มีนะครับแต่จะมีเส้นเล็กลวกให้นะครับแล้วก็มีข้าวสวยข้าวเปล่านะครับ โอ้โหแบบโคตรฟินนะกับส้มตำปลาร้าอันนี้นะครับ เราก็กินกันอย่างแบบ อิ่มหนำสำราญจริงๆนะครับเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะกุ้งแม่น้ำที่เขาให้มานะครับ โอ้โหแล้วก็อิ่มมากๆนะสั่งไปสามชุดใหญ่นะครับกินกันไม่หมดนะครับ นี่น่ากินจริงๆนะครับ น้ำจิ้มนะครับ อร่อยมากๆ เรากินน้ำจิ้มแบบไม่เปลืองเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำซุปของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นและอร่อยอยู่แล้วนะ และนี่ครับผักที่ได้มานะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่จัดให้อย่างสวยงามนะครับ เรียงให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ล้างให้อย่างสะอาดมากๆ มีดอกไม้มาให้ด้วยนะครับ สดแน่นอนนะครับ ออร์แกนิกนะครับ ทานกับชาบูนะครับ โอ้โห เข้ากัน
ตังไม่มีแล้ว
และนี่แหละครับทริปของเราในวันหยุดวันนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปธรรมชาติแล้วก็กลับมาจบที่ร้านคาเฟ่ชาบูที่แสนอร่อยวันนี้นะครับ จบทริปแล้วนะครับ พร้อมพลังในการทำงานในวันต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ